ขวานเจ้าไปปัลูกหัวทิ้งไข่เขียวอ่อน
สวัสดีคร บสวัสดีแฟนคลับ FC นะครับ ขอต้อนรับสู่ช่องบ่าวเบียร์รถแห่ลำเพลิน Official ครับมาฮอดจอดถึงครับ
แม่เจ้า มาสามมือดีวันนี้
นี่นะครับ บ้านเจ้าภาพนะครับ
ว่ามาเด้อขวัญเอ
ป้า ดนะครับ ยิ่งใหญ่มากครับมื้อนี้เจ้าภาพจ้างทั้งวงใหญ่ทั้งรถแห่นะครับ
ยขวัญของเจ้า อย่าได้ไปคุยเล่นเพื่อนผงผ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ี
รับจบนะครับมื้อนี้
ขวัญเจ้าอย่าได้ไปเดินเที่ยวในที่นี้ทางเขตขวัญเจ้าอย่าได้ไปเที่ยว
ตอนนี้เป็นไงสู้ขวัญนาคอยู่นะครับตอนนี้ ทีมงานเขากลับมาฮอดครับเตรียมเข้าไปกินข้าวกินน้ำนะครับ
ประเทศทางไกลขวัญเจ้าอย่าได้เดินพงไพ่ น้ำหมูลิงทางเขาหมูนกเขาเลี้ยเสียสิง
อันนี้คือเจ้าภาพนะครับ
ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยเป็นขวัญเจ้า มาน้ำทองคนเที่ยว เห็นขวัญเจ้ามากินข้าวต้ม และของหวานเพื่อนขวัญเจ้ามากินน้ำตาลและน้ำอ้อย หมอเตือนจอยจอยขวัญเจ้าให้ตามมา
กำลังสู้ขวัญนะครับ
ว่ามาเด้อขวัญเอ้
มีแต่คุณหมอมีแต่พยาบาลเนี่ย
ยเจ็บเจ้ามาสั่งเวทีเจ้าเรือนหง
ข้างหน้ากันแล้ว นี่ครับทีม
นั่งได้ปะ
มาจะมาถึงสั่ง
งานเขากับมาฮอดแล้วนะครับนะ
นักร้องมาแล้วครับ
สินทานเพื่อแผ่
ใช่ครับ
นี่
อุทิศหาพ่อแม่
อ๋อ
นัก
ผู้ได้จากเข้าไป
นักร้องชื่อหยังครับ
ว่า
นักร้องมาใหม่ป่ะครับ
มาเด้อขวัญเอ้
<laughs> เอาว่าเป็นนักร้องป่ะครับโอ้ยบ่แม่นตอนนี้
ยมากินข้าวไว้ป่าแม่
คุณหมอครับหัวใจผมเต้นผิดปกติ
<laughs> เต้นมาไหนครับ
ไทย มากินข้าวมือป่ามาหาเกิดไทยขอให้เจ้าได้
เอา เอาบ่ครับ โอ้
ทุกเทที่เที่ยวเล่นยาวไปเป็นพิศนาสมฟัง
ครับ ครับ อืม
ขอให้สุขอยู่สร้างสบายบ้าน
<laughs> อย่าเพิ่งกลับเป็นรถแห่ครับ
จง
ไปแห่นาคด้วยกันก่อน
เจริ
ครับ
หรือจะลงรอบดึก
ญว่ามาเด้อขวัญเด้อมาอยู่กายเจ้าทุกเมื่อ
นี่แหละครับรถแห่ครับไอ้
มาอยู่ในเนื้อของเจ้าทุกยามอย่ามีความ
นี่ทำไมไปนั่งทำไม
ใช่ครับ
กังวลและเดือดร้อน
ไปนั่งมองกันนักร้อง
เจ้าอย่าคิดทั้งของหายไทย เพื่อนขวัญเจ้ามาศึกษาทางธรรมวินัย ให้รู้แจ้งต่อผู้หอดเท่าอปัฏฐา
ขาว
น
ขาวขาวครับ
ผู้ทั้งอลังกาบุตรโตไทยใสยังลา
แต่ตั้งเวทีนี่ก็เต็มแล้วเลยครับ
ขอให้เจ้าได้เป็นตมณะมันเพื่อราชา ความเจ็บขาและปวดท้องทุนพยาธิท้อง อย่าได้มีขอให้เจ้าได้มีสุขีในห้อง
พาเขาไปกินข้าวนำกันนะครับ
กะที่ท้องหลังใหญ่พ่อแม่ทางพังพายสุขสำบายตาบตัวเท่าตาบตัวเท่า
ฮะ
ก็ขอให้อยู่สวัสดีนี่ก็ ข้าเธอ
ต่อกันบ่มันจังค่อยอันนี้
นี่ ถ้าสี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 ไทยว่างคาราสุขเทวทีนักทีจงแก่ตา ทั้งรักเส้นพามาจุติปโตติปจาราภูมิยมราชาตุลาทันทีเป็นที่บนสัตลา ปัจจุบันมาตรฐานเกิดที่จงรองคุณพ่อเป็นดี
ไอ้หันมานั่งน้ำกันก็ได้เลยครับ
ดีคุณ พ่อสีคุณเกิด ต้องมีพระเกศสุราสีเทวนาอันนี้คือมันที่ละ
นี่ครับ
อาไป เรา สามารถ
ครับทีมงานกับมาฮอดจอดถึงครับนี่เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกัน เอาบ่เต้นรถแห่ก่อนบ่ครับ
ทำมาทำเองอะไรเป็นนำคุณปีที่ 30 ปี
บ่อยู่เต้นรถแห่ก่อนบ่ครับ รถแห่ครับ
แปลงร่างเข้า
อ๋อครับ ขนาดบ่แปลงร่างกันยังงามวันนี้เนาะ
เป็นพญา ที่เป็นพญาคนนั้นให้เป็นพระเจ้า
ฮะคันได้จับโทรศัพท์มานั่งเว้า
ท่านที่คิดไปถึงผู้เฒ่าผู้นั้นผู้เฒ่าผู้นั้นเนี่ยกลับเกิดเป็นสาว
โลด
ท่านที่ถือผู้ใดหัวขาวหัวขาวขาวก็จะเป็นหัวดำผมอาหูมาหูมาแต่ถ้า
ครับดี ครับ แม่นอยู่ครับเด็ดตักมาแล้วครับ
เขาเป็น ขนาดเจ้า
เออ เอานะครับมากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อครับผม
ที่ปกติเล่าโค มาโคพุทธายา ถู หน้ากราบลงสักวันหน้ากราบลงสามเทีย
อากาศร้อนเนาะครับเนาะ
สนี่ละ
ครับ
อันนี้เป็นปูแขนหน้า
บรรยากาศเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่กับ
จะได้พระ จากห้องเคหาเป็นว่าสิลาบิดามารดาญาติต้องสาออกไปบวช
บรรยากาศ หน้ารถแห่นะครับ เดี๋ยวสิขออนุญาตรับประทานอาหารนะครับกินข้าวกินน้ำกับทีมงานเฮามื้อนี้
หลังบวชในศาสนาก็เกิดคิดถึงศาลา
พอกันแท้ครับ
สังขาราเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาบ่มั่นบ่เที่ยง
แวงใหญ่นะครับ งานอุปสมบทนะครับที่ยิ่งใหญ่มากนะครับมื้อนี้ครับ
ผู้ไม่เที่ยงอยู่ไปมาเป็นอนิจจาอยู่บ่แล้วบ่
เอาเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง เสียงรถ
ว่าเฒ่าแก่ชราหูบุญเกิดโรคาพยาธิ
วงใหญ่นะครับ กำลังขยับน่าจะติดลมครับ
บ่ได้ขาดจากมรณา หน้าทั้งสองก็คือถึงคนบิดามารดา เรื่องมาเป็นนันยากเรื่องลำบากทุกวันคืน นี่แหละครับเป็นนาคจะได้ท่อนท้องแม่
แก้ว่าแก้แน่นอนเนาะ
ลำบากแท้หึงนานเสือละการหนักนวงทอง
แต่เวทีก็จะบ่สุดที่เด้
ขณะกินของเพชรแสบปวดท้องแม่เจ้าก็คอยเพียงอดเป็นว่า
เออ
เจ้าอยู่ในท้องกำหนด10 เดือนบรบาวนทศมาสแล้ว เจ้าจึงขาดแก้วออกจากท้องแม่ม่านดามุมท้องมาเมืดแล้ว
นี่ครับ
ลูกสาวแก้วแม่เกิดเป็นผู้ชายเพิ่นว่า ผู้ใดมีลูกเป็นผู้ชายผู้นั้นมีบุญวาสนาสูงส่ง
ทีมงานก็กำลัง ขยับ
ไปบวชเรียนเขียนในอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ส่งให้เปรตและญาติ
รถติดนะครับ
เทวดา แล้ว ขอทุกส่วน ที่ทำเอามือนี้ มีแต่แนวดีๆมีแต่แนวที่ผ้าห่างผ้ามีผ้าร่ำผ้ารวยผ้าอยู่เย็นเป็นสุขเป็นว่า
จ้าเฮ็ดอีหยัง
หายาก ผู้ที่มาบวชให้พ่อให้แม่
นี่ครับ นี่โอ้ยูทูบเบอร์ครับป่วยอาจารย์กายใช้หมดครับ
เขาแก่ วงศาพี่น้อง
เป็นอาจจะได้หลายคลิปแล้วครับผม
เป็นบุคคลผู้ใดบ่ได้บวชให้พ่อผู้นั้นบุญบ่หลาย
จ่องไงครับ
บุญบ่มี บุญบ่มี
<laughs>
เป็นว่าถือว่าพ่อแม่ครอบครัวนี้ บุญหลายสายงา
มาเบิ่งครับรถสิถอยขึ้นนะครับ
พี่น้อง กำลัง
รอบนี้สิผ่านบ่นะครับ
สายงา โอ้ยเป็นสอนพี่น้องนะ เห็น
เอาใจช่วยทีมงานนะครับมื้อนี้ก็สิครับแคบจักหน่อยนะครับการติดตั้งก็จะยากนะครับเพราะว่ามันเวทีใหญ่รถใหญ่หลายนะครับ นี่ครับถอยเข้าประจำการ รถคันนี้น่าจะเป็นรถคอสตูมนะครับ ขนบวกอุปกรณ์การแสดงชุดนะครับ
อันนี้รถคอตูมเลยดิ เห็นปะ
แมนๆครับ
อ๋อแล้วก็รถคอดบานนี่ปะ
บ่ทันนี้ รถแชมป์เนี่ยครับรถแชมป์
แชมป์
แชมป์ครับ แมนยูครับ
แมนยู สนาทีมไหนก่อนเถอะ
โอ้ยชนะนะครับชนะที่อาจารย์โอเชียเลยครับ เดี๋ยวเปิดฤดูกาลเจอกันอีกครับคอม เอาคลิปนี้บ่าวเบียร์ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันนะครับสวัสดีครับ